พลังขาไฟสุดอลังการของเจ้าคิ้วม้วนกุ๊กสุดโหดแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ต่อจากคลิปก่อนนะฮะใน Blox Fruits วันนี้ผมจะแต่งตัวเป็นซันจิ ใช้ขาไฟ V2 ฟาร์มเวล 700 ถึง 1,500 กันไอดีนี้แจกนะครับ เพียงตอบคำถามว่าถ้าหากคุณใช้ขาไฟได้ จะใช้มันทำอะไรเป็นอย่างแรก สุ่มแจกนะครับ gift card 100 Robux 5 รางวัล ส่วนไอดีนี้นะครับประกาศแจกคลิปนี้เลยนะฮะท้ายคลิปนะครับดูคลิปให้จบเด้อและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มาถึงก็ว่าทำเพลงเข้า map อนิเมะดีไซน์ก่อนฮะ map สำหรับคนชอบคอสเพย์เป็นตัวละครอนิเมะนะครับครั้งก่อนเราแต่งเป็นซันจิไปแล้วนะครับวันนี้เราแต่งเป็นซันจิเวอร์ชันอื่นกันบ้างนะเพราะว่าเรามีซันจิหลายรูปแบบมากเลยใน map นี้นี่มาถึงก็เจอจอร์ดี้ก่อนเลย นี่เราแต่งเป็นซันจิร่างนี้อยู่นะครับซึ่งมันไม่เฟี้ยวอะไรนะครับร่างนี้มันไม่เก่งพอเราต้องไปเอาร่างโอนิกาชิมะกันมาที่โซนวันพีซได้เลยท่านผู้ชมครับเดินไปหานี่เลยฮะซันจิก็มีหลายร่างเลยนะครับนี่ครับผมร่างเกาะโอเคก็มีนะครับอุ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องเอาร่างที่โหดที่สุดตอนนี้เลยฮะนี่เลยซันจินะครับร่างโอนิกาชิมะครับผมเราก็ซื้อเสื้อมันเลยครับผมเนื่องจากเรามีทรงผมกับหน้าตามันแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับของใน map นี้นะฮะสามารถซื้อได้เลยนะครับเอาเล่น map อื่นได้ด้วยท่านผู้ชมนะสำหรับอนิเมะดีไซน์แค่นี้เองท่านผู้ชมครับนี่มาซื้อกันได้นะ ซื้อเสร็จแล้วของจะเด้งสู่อวตารของเราแบบนี้ทันทีเลยฮะนี่เราซื้อเสื้อซันจิมาเมื่อกี้เราก็ใส่เลย แค่นี้เองครับแล้วเราก็เข้า Blox Fruits ได้เลยนะท่านผู้ชมสำหรับขาดำซันจิเวอร์ชัน2ก็ต้องมาฆ่าบอสที่เกาะน้ำแข็งนะครับตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ปลดล็อกประตูด้านบนนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าผมนั้นได้ทำไปแล้ว และขอรีวิวครั้งสุดท้ายสำหรับขาดำซันจิเวอร์ชัน1ของเรานะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนกันเชียว ซึ่งก็เจ๋งนะฮะขนาด rework มาใหม่นั้นเนี่ย <laughs> แม่ฆ่าบอสตัวที่ดีกว่าจะตาย <laughs> ไม่ใช่บอสด้วยซ้ำที่มันมอน <laughs> ซึ่งแน่นอนครับผมให้คนในดิสหรือว่าน้องๆในดิสเนี่ยมาช่วยกันรุมระยำตำบอลนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ในช่วงนั้น และอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเราต้องมีขาดำเวอร์ชันแรกเนี่ย400 mastery ก่อนนะครับถึงจะทำได้เด้อ กูก็ฟาร์มอย่างยาวนานเลยครับผมนะไม่ได้เอามาให้ดูด้วยเดี๋ยวคลิปมันยาวโอเคนะครับฆ่าบอสที่นี่เสร็จแล้วก็ปลดล็อกประตูนะครับแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะ ที่น้องซิโร่ทูที่หน้าตาอัปลักษณ์ <laughs> เท่าที่กูเคยเห็นมาเลยนะครับราคาก็อยู่ที่นี่เลยฮะ2.5 ล้านกับ fragment อีก 5,000 แต่กูไม่มี fragment เลยครับทำยังไงดี ใช่แล้วฮะเติมดีครับรอเปลี่ยนอะไรล่ะฮะจัดไปเลยละกันครับผม 4,500 ตึงๆ ซื้อเสร็จก็เสด็จมาซื้อเลยครับผมนะโอ้โหราคาโคตรแพงเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนกันเชียร์ครับผมได้มาแล้วฮะนี่เลยขาดำ V2 โอเค ไปเริ่มฟาร์มกันได้เลยฮะและระหว่างที่ผมขี่เรือกลับมาฟาร์มท่านผู้ชมครับกูได้ยินเสียงคนเสกหนวดดำฮะ มาถึงขาดำซันจิกูอาจจะได้แบบผ้าคลุมหนวดดำเลยอะไรอย่างงี้นะครับแต่ลืมไปว่ากูเวล700ฮะไม่รู้กูจะไปตีเขาไหวไหมเขาไม่ ally กูสักตัวเลยนะท่านผู้ชมครับโอเคเราก็จัดเลยรายการฮะด้วยขาดำที่ไม่มี skill อะไรเลยมาถึงเราก็จัดเลยครับผมไหนว่าหนวดดำโอเคเห็นแล้วเข้าไปเลยฮะบุ้มบัมซัมเบ้เข้าไปเป็นไงละมึงกูตายนะครับพอกันที <laughs> ไม่น่ารอดแล้วดูทรงละรับ quest แรกแล้วมาก็เสด็จเลยครับผม mastery ไม่ขึ้นรัวๆเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหเต็มหน้าจอกูเลยนะฮะมาสับเหยื่อออนไลน์ไปครับผมโอ้โหง่ายนะเนี่ยโอ้มาถึงเราก็ง่ายเลยท่านผู้ชมครับไล่เตะ 2-3 ทีก็ตายแล้วนะฮะเฮ้ยมันแรงจัดเลยว่ะไอ้ขาดำตัวเนี้ย <laughs> โคตรเติงดูฮะเนี่ยไล่ตบแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จะตายแล้วเฮ้ย easy เกินไปหรือเปล่าครับพี่ก็ถีบเรียงตัวไปเลยไงโอ้โหเลือดแทบเล็ดนะฮะ <laughs> เกือบหมดเลยพี่อ้าวกูตายครับผม <laughs> กูเพิ่งชมว่ากูเก่งอยู่เฮ้ยเวนเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับผมวิ่งไปต่อยมันอีก 2-3 ทีเดี๋ยวเราก็จบ quest นี้ได้แบบสบายๆฟามาถึงเลเวล749ท่านผู้ชมครับน่าสู้กับวัยรุ่นไร้บ้านตรงนี้แต่ว่าเซิร์ฟนี้เหมือนจะเจอโปรอีกแล้วกูละเซ็งจริงๆเลยฮะวัยรุ่นบินได้เดี๋ยว <laughs> ต้องย้ายเซิร์ฟครับผมน่าหนีไอ้พวกโปรนพวกนี้นะครับคนไร้บ้านบ้าอะไรพลังแม่งยิ่งกว่า The Hulk นะครับกูก็เลยนะฮะสั่งสอนด้วยส้นตีนของกูเนี่ยแหละครับตอนนี้เราได้ skill แรกแล้วนะครับเป็น rocket kick นะฮะบอกได้เลยว่านะครับเอาส้นตีนไปยัดหน้าได้แบบสบายๆนะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรแรง <laughs> แม่งยันหน้าทีนะครับขี้แทบหลุด <laughs> แป๊บเดียวครับผมนี่เกือบหมดแล้วฮะขาดอีก2ตัวเราก็ลากบอลไปเลยครับผมนะมาวัยรุ่น homeless วัยรุ่น homeless นี่โดนกูกระทืบไปเรียบร้อยเลยเนี่ยฮะนี่ยิ่งกว่ามิสเตอร์บีทอีก quest ต่อไปให้เรามาจัดการวัยรุ่น diamond ครับผมไอตัวนี้เป็นนักร้องเพลงนะถ้าอยู่ในเกมแต่เป็นในเกมเนี่ยมันชอบทำอะไรมันชอบ <laughs> สูบกัญชาไม่ใช่นะฮะเสพดอกตะวันหรือเปล่ากูก็จัดการเลยแล้วกันครับผมเรามีแค่ skill แรกนะเอาตีนยัดหน้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ไล่ต่อยไล่ต่อยครับผมนะมันกำลัง feel ยันเลยครับผมยันอยู่ <laughs> ยันดอกอะไรวะเนี่ยดอกทานตะวันของมันเนี่ย <laughs> กูกระทืบมาเลยป้าป้าป้าแป๊บเดียวครับผมนะ Rider Kick นี่นะฮะโอ้ยิ่งกว่ามาสค์ไรเดอร์เป็นไงล่ะตายโอ้ไปเลยควายเวล849ครับผมนะตอนนี้จริงๆเราก็ฟาร์มตรงนี้ไปอย่างยาวนานแล้วครับผมแต่ขอฟาร์มอีกสักทีเพราะว่าเราจะไปจัดการบอสเบลาหมีกันนะมาถึงก็ลากมอนที่นี่ก่อนเลยครับผมตรงนี้เป็นที่ที่ผมเนี่ยชอบฟาร์มมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องอยู่ที่นี่อีกยาวนานเลย <laughs> ฟาร์มที่นี่นานมากนี่ครับผมแล้วมี skill 2แล้วนะเป็นการเอาเขาเรียกอะไรตีล่องหนไปยัดหน้านะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับนะ นี่ครับผมวิ่ง bullet ไงส้นตีนกระสุนไง ไปตรงตัวที่ผ่านเลยกู <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับผมเลเวล851แล้วท่านผู้ชมครับได้เวลาไปจัดการเบลาหมีแล้วฮะไปเลยซาโก้เบลามี่หรือจะสู้จาราบี้ที่ขัดรองเท้ากูอยู่นี่นะครับมาเลยกูก็หัวเลยละกันครับผมมี2 skill นี่กูเตะทีเดียวฮะลอยไปอยู่ดาวอังคารเลยเป็นไงไรน้อง <laughs> skill พี่มันแรงหรือเปล่านี่ขนาดมี2 skill เนี่ย ถ้ามีครบทุก skill ดีกว่าแน่ตบ2ทีตายนะครับแต่กูจะตายแล้วตอนนี้นะครับระวังหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเสียหมาออนไลน์นะครับคนดูด่ากูอีกนะ บอกไอ้เปรตนี่มันกากโอเคเราได้ผ้าคลุมมาด้วยอะไรวะเนี่ยผ้าคลุมสีดำฟาร์มแบบจังซี่มันต้องถอนเวล923แล้วท่านผู้ชมครับก็จะสู้กับบอสตัวต่อไปได้แล้วฮะนั่นก็คือบอส มันชื่ออะไรนะกาวิตีมาถึงเราลากมอนกันก่อนแล้วท่านผู้ชมลากทำไมวะเนี่ยลากได้แค่2ตัววะเนี่ย มี skill 3เลยด้วยท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็บอกเลยฮะเป็นการเตะนะครับบีบอยกลางอากาศนะฮะโอ้โหเท่ดูฮะหมุนเป็นลูกข่างเบเบดเลยครับผม <laughs> นี่ถ้าติดไฟด้วยเดี๋ยวโอ้ยนะครับมังกรฟ้าจะออกมานะครับโอ้ยใครทันดูบ้างวะเนี่ยเบเบดพวกมึงเคยดูกันหรือเปล่า นักเตะแข้งสายฟ้ากูว่าเดี๋ยวดูอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะชั่วพริบตาเดียวครับผมขาดำผู้นี้ก็จัดการ quest ที่นี่สำเร็จนะฮะไปสู้กับนี่เลยครับผมฟูจิโทระครับผมนะวัยรุ่นตาบอดแต่เสือกเก่งกว่าคนที่มีตาอีกนะท่านผู้ชมครับนี่เลยมาถึงแล้วก็ทีไปเลยครับหนึ่งทีเป็นไงล่ะลงทะเลไปเลยเมื่อกี้ครับผมเกือบโดนฉลามแดกแต่ไม่เป็นไรเราแหวกนรกมาสู้กับมันต่อนี่กระทืบไปเลยนี่ส้นตีนพิทักษ์โลกครับพี่แล้วก็หมุนออนไลน์เบบี้บอยปุ๊ดปุ๊ดไปครับผมและกูก็ตายครับ พูดสดิบดีกูตายเฉยเลย แม่งมาตีโคตรแรงเลยนั่นขนาดมันยังไม่ใช่อุกกาบาตนะถ้ามันใช่อุกกาบาตแล้วกูมันไม่เหลือขี้เหรอวะกูถามจริงอันนี้มันอ่อนให้เราแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็หวดไปเลยบัวปะเปียสุลปะเปียเรียบร้อยตายไอ้ไม่กระดามือกูหลอกเก่งอยู่แล้วขันสันจีเลยเว้ยไปจัดได้ที่แบบอนิเมะดีไซน์เอ้ยใครจะพีพีกับกูไอ้น้องมึงจะเอาเหรอแม็กมาเนี่ยทำไมกูต้องเจอแม็กมาอีกแล้ววะกูไม่ชอบผลนี่เลยไอ้หนุ่มมาดิหัวเลยละกันนี่ไม่โดนเลยหนีดีกว่าเวลต่อมายกขาลามาที่นี่เลยครับผมเกาะซอมบี้ครับผมหน้ามาเตะซอมบี้หัวหลุดเล่นกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับมา โอ้โหมาไม่ได้แดกกูสักตัวกูบอกเลยครับผมตอนนี้เราแรงมากนะฮะบอกได้คำเดียวว่า skill เราไม่โคตรแรงไอ้ตอนนี้ก็ใกล้จะอัปเดตเท่าไหร่นะอัปเดตวาเลนไทน์ใช่ไหมแต่วาเลนไทน์มันก็พ้นมาจะ 2-3 วันแล้วนะเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะอัปเดตสักทีได้ข่าวว่ามันจะมีผล love ตื่นใช่ไหมแบบนี้เราจะได้ทำคลิปของผล love ต่อเลยนะท่านผู้ชมครับที่เราแต่งตัวเป็นไอเนี่ยโบอาแฮนคอกนะครับ หวังว่ามันจะตื่นนะไม่ได้ rework ถ้า rework กูก็ต้องทำเวล1 ถึง 700ใหม่ <laughs> น่าเศร้าเหลือเกินและตอนนี้ครับผมนะquest ซอมบี้เสร็จแล้วก็มาจัดการแวมไพร์ในถ้ำกันต่อเลยครับไอ้พวกนี้นะฮะวันๆอยู่แต่ในถ้ำนะครับไม่ทำเปรตอะไรเลยนะครับกูก็มากระทืบมันเลยแล้วกันนะครับให้มันไปทำงานก่อสร้างบ้างนะฮะจะได้มีเงินมาเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียมันนี่กูกระทืบนี่เป็นไง AOE แล้วเว้ย skill กูเนี่ยเป็นไงโคตรแรงโคตรแรงก็เตะเลยฉัดฉัดฉัดมาเลยนะครับภาษาใต้เรียกฉัดกูฉัดให้ตายโหงนี่หยัดแม่ <laughs> นี่เป็นไงตายโหงหมดเลยนี่มาแดบต่ออ้าวไม่เกิดเลยครับผมไม่มีใครกล้าแหยมก็สันจิของเราเลยกระทืบไปกระทืบไปเป็นไงอีก2ตัวครับไอ้น้องหวดหวดหวดครับผมหัวแทบหลุดเป็นไงจัด skill มันหน่อยละกันชูราปั๊บเรียบร้อยตายโหงหมดเลยเวล 1050 มาที่เกาะหิมะกันนะผู้ชมครับไอ้พวกนี้ทำทรงพาสองดาบแต่ที่ไหนได้ฟันกูไม่เข้าอะเพราะว่าไฟในตัวเรามันร้อนแรงเกินไปครับผมหน้าพลังเกสนะครับ เกิดตัวขึ้นในใจฉันนะครับทำให้พวกนี้ฟันผมไม่เข้านั่นเองนะท่านผู้ชม ไม่ละกูขี้โม้จริงกูมีผลไฟอยู่ในตัวและแน่นอนครับผมก็จบ quest นี้ได้แบบสบายสบายใช้ทิวลิปนะครับต่อไปก็รับ quest อีกฝั่งหนึ่งครับผมเราต้องข้ามสะพานไปจริง quest นี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันนานนะ มึงทำอยู่ฝั่งนู้นก็สบายอยู่แล้วนะครับ EXP ก็ได้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะและดูครับผมไอ้พวกนี้นะครับเดี๋ยวก็ลอก skill คิงคองมาเลยครับผม <laughs> พวกมึงเป็นญาติกันหรือเปล่าเนี่ยฮะเป็นลูกมันหรือเปล่าพวกมึงเนี่ย ได้กับใครมาวะไอ้คิงคองนั่นนะกูรู้แล้วไอ้คิงคองมันได้กับเยตูดไงท่านผู้ชมเกิดมาเป็นไอ้พวกนี้นะฮะสามารถทุบพื้นได้กูว่าอะไรไงนะครับมันได้กันได้ยังไงวะเนี่ยมันอยู่กันคนละเกาะกันเลยเนี่ยสงสัยจะใช้ไปรษณีย์ไทยไม่ก็เคอรี่ไม่ก็แฟดนะท่านผู้ชมครับมันเลยออกลูกมาเป็นพวกนี้ยังไงล่ะแต่ไม่แน่นะฮะไอ้พวกนี้ก็เป็นเด็กแว้นธรรมดาครับผมที่เราสามารถตบตายได้แบบสบายๆด้วยลูกเตะของเราสั่งสอนมันไปเรียบร้อย easy ย้ายมาที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นครับผมตอนนี้เราสู้กับวัยรุ่นท่อแป๊บออนไลน์ครับผมนะไอ้ตัวนี้มันลอกเลียนซาโบมาหรือเปล่ากูถามจริงนะพวกมึงเป็นอะไรกับซาโบหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยเราก็ตบตายไปครับผมแต่เราก็ยังทำ quest ต่อไปฮะเพราะยังมีอีกฝั่งหนึ่งรอเราอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับตอนนี้เราได้ skill ครบทุก skill แล้วท่านผู้ชมครับ skill สุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยฮะนั่นก็คือการเปิดขาไฟนั่นเองครับผมแต่ว่าขาไฟในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ารุนแรงกว่าครั้งก่อนอย่าง 100%มาถึงเราก็หวดไปก่อนเลยครับผมลากมันก่อนลากมันกันก่อนนะแล้วก็เปิดขาไฟแล้วก็กระทืบนะหมุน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 ติ้วนี่ฮะอย่างกับจุดเตาแก๊สนะครับบอกได้เลยว่าเผาไหม้ออนไลน์กันเลยทีเดียวนี่เป็นไง โคตรเจ๋งนะฮะแรงขึ้นมากเลยครับผมว้าวและอยู่นานขึ้นด้วยนะไม่ได้อยู่แป๊บเดียวแล้วนะครับขั้นแรกเนี่ยเราอยู่แป๊บเดียวนะแต่ขั้นสองเนี่ยอยู่โคตรนานนี่เป็นไงแต่ทีนึงเกือบไปดาวอังคารนะเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยสั่งสอนมันหน่อยละกันเผาไหม้ออนไลน์นะไอ้หนุ่มนะมานี่กระทืบทีเรียบร้อยครับผมเลเวล 1150 แล้วฮะต่อไปไปสู้กับบอสสโมเกอร์กันดีกว่ามาดูกันครับว่าขาดำสจุของเราเนี่ยนะครับจะสู้สโมเกอร์ได้หรือเปล่าโอ้ยเฮ้ยซิมกำแพงนี่มานานแล้วกูกระทืบเลยป้างพังแม่งเลยแล้วกันมาเจอแล้วไอเวน <laughs> มาเลยเปิดขาดำก่อนเลยครับผมนะเปิดขาไฟแล้วก็หมุนหมุนหมุนปั๊มแล้วก็เผาเลยครับผมนะควันหรือจะสู้ไฟเพราะว่าควันนั่นก็มาจากไฟยังไงล่ะนี่ครับผมนี่กระทืบตายไปเลยทันทีเฮ้ย ไอ้นี่เป็นมาลีนกูจัดการเลยแล้วกันนะฮะบ้าบ้าเกมเข้าสิงนี่จัดการเลยหนีหนีแล้วเว้ยเลเวล 1197 สู้กับวัยรุ่นเลโก้นินจาโกครับท่านผู้ชมครับนะนินจาไฟครับผมหน้าแห่งเลโก้ที่นี่ครับผมแล้วก็หวดไปเลย กูตาย <laughs> ทำไมกูต้องเอาฉากที่กูตายมาให้ดูด้วยมันน่าหนาดนะเว้ย แต่เรายังจับทิกมันไม่ได้ไงแต่แป๊บเดียวเราก็จัดการมันได้ครับผมนะไอ้วัยรุ่นเลโก้ตัวนี้นะครับตายหงไปแล้วนะครับต่อไปเราไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับผมนะก็เป็นวัยรุ่นเลโก้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เป็นนินจานะเป็นอย่างอื่นแทนนะฮะไอ้นี่เลยครับผมนะเป็นมนุษย์ไฟนะครับ <laughs> เป็นจอมมารหรืออะไรมึงมาจากนรกหรือยังไงวะเนี่ยกูถามจริงไล่ตบไปเลยครับผมเรียงตัวนะฮะกระทืบมันเลยไงและก็เพียงพริบตาเดียวอีกแล้วครับผมนะขาดำของเรามันโหดไงแป๊บเดียวเราจัดการมันได้แล้วเนี่ยดูดิโอ้ยง่ายจังเลยครับพี่ และเลเวล 1353 ครับผมข้ามกันมาอย่างรวดเร็วเลยฮะตอนนี้เราฟาร์มที่เกาะนี่เลยครับผมเกาะน้ำแข็งฮะหรือว่าปราสาทน้ำแข็งนั่นเองครับผมเกาะที่เรามาเอาขาดำนะครับเวอร์ชัน2นั่นเองครับผมที่นี่ก็สบายครับผมนะบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้เราโหดเราตึงที่สุดในปัตตภีแล้วครับผมนะขนาดไม่เปิดขาดำนะครับหรือว่าขาไฟเนี่ยก็สบายครับผมเอากูไม่ลง บอกแล้วกูแต่งตัวเป็นซันจิเนี่ยมันจะเพิ่มความโหดขึ้นประมาณ8 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอย่าลืมไปแต่งกันนะฮะในแบบอนิเมะดีไซน์นี่เป็นไงโฆษณาเล่าที่800นะครับ โอเคจัดการไปเลยลูกว่าปะเปี้ยโอเคตายเรียบร้อยน้องและก็เป็นอีกครั้งที่ผมจะมาสู้กับบอสคูสันตัวนี้ครับผมครั้งก่อนผมมากันหลายคนแต่ครั้งนี้กูมาคนเดียวกับเวลที่สูงขึ้นครับผมนำมาดูกันว่าเราจะโหดเราจะตึงหรือเปล่าครับผมไฟหรือจะสู้น้ำแข็งนะน้ำแข็งไม่สามารถต้านทานได้แน่นอนไอเวนมาเลยกูก็สับเหยอะออนไลน์บุ่มบอบซับเบ้เป็นไงเราลุกเป็นไฟตู้มแป๊บเดียวตายนะครับไม่ขนามือกูเลยง่ายจังเลยครับพี่เลเวล 496 เสด็จมาสู้กับบอสตัวสุดท้ายกันนะท่านผู้ชมครับบอสที่สามารถเสกพญานาคออกมาได้นะท่านผู้ชมครับนะนี่เลยไอ้กิ้งกือมันออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ จริงๆบอสไม่ได้โกงแหละฮะแต่ไอ้กิ้งกือนี่แหละมันโกงนะครับผมกูรำคาญนะครับใช้ skill สักทีมดูดิมันผลักกูออกเอ้ย เอามันโคตรโกงเลยเวท2 รุม 1แต่ถ้าพระเอกเป็น2 รุม 1แล้วก็นะเป็นพลังสามัคคีเอ้ากูจะตายแล้วไอ้เวทเฮ้ยกูจะตายไม่ได้ได้น้องเปิดหาคีไปก่อนครับแล้วก็โจมตีไปฮะตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วเรียบร้อยครับผมแต่สุดท้ายเราก็จัดการมันได้ครับผมและเข้าสู่เลเวล 499 ครับผมกลับไปทำ quest ที่ เกาะแรกกันดีกว่าครับผมนะแน่นอนว่ามี quest 50 ตัวนั่นเองรับ quest ทำนะตอนนี้ผมก็จัดการมา 48 ตัวแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหไล่ตบอย่างเดียวเลยฮะ quest นี้สบายนี่แป๊บเดียวเราเลเวล 1,500 แล้วจ้า ทำ quest กันต่อ quest ต่อไปให้เราจัดการนี่เลยครับผมเบลามี่อีกรอบหนึ่งฮะครั้งนี้กูกลับมากับเลเวล 1,500 ในน้องมึงเอากูไม่ลงหรอกนี่กระทืบ2ทีตายหลังจากนั้นก็มาปลดล็อกคนในคุกครับผมนะเพื่อจะปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระภาพนั่นเองท่านผู้ชมครับนะทำบุญทำทานกันหน่อยแล้วกันนะครับรหัสกูก็เริ่มจำจะไม่ค่อยได้และถ่ายรูปมาในมือถือนะครับมานั่งดูแล้วกันว่าเอาติ๊กอันไหนบ้างนะครับน่าจะอันนี้แล้วก็น่าจะอันนี้ครับผมโอเคน่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยฮะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วประตูเปิดแล้วจ้าหนุ่มและเนื่องจากว่าการไปโลก3ได้เราต้องมีผล1 ล้านขึ้นไปก่อนนะครับผมก็ให้น้องๆใน Discord มาสุ่มผลให้นะครับนี่เรามีพระอิศวรด้วยเป็นไง <laughs> ใครอยากแต่งเป็นพระอิศวรนะครับอย่าลืมไปที่แบบอนิเมะดีไซน์ก็มีให้แต่งนะจ๊ะนี่เป็นไง เขาให้กันเต็มเลยครับผม เป็นไง ด้วยพลังใจเกเรเขาก็ให้กูหมดเลยไอ้นี่มีผลเสือไอ้นี่ขี้โม้อะไรนี่ขี้โม้ละและเราก็มานั่ง trade นะฮะกับคนที่ได้ผลเควกนั่นเองท่านผู้ชมครับได้ผล1 ล้านมาแล้วฮะได้เวลามุ่งหน้าไปนะครับเพื่อไปโลก3กันแล้วเลซาโก้มันยังมีคนได้ผลกูอีก มีแต่ผลเกลือไอ้พวกเนี้ยสุ่มได้แต่ของเกลือนี่ฮะเอาผลมาให้ไอ้หนุ่มนี่เลยหลังจากนั้นก็เข้ามากระทืบโดฟามิงโก้ตัวตึงครับผมแต่ว่าบอสไม่เกิดแต่ไม่เป็นไรฮะพระอิศวรของเรารวยครับผมนะเขาสามารถเสกให้เราได้นั่นเองครับผมขอบคุณน้องก็ด้วยแล้วกันนะฮะ ขนาดนี้กูจนขนาดที่มันมีที่เสกผลเลยไม่ใช่ที่เสกบอสเลยเหรอเนี่ยแล้วก็กระทืบมันเลยครับผมนะคิดว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยพี่โอ้โหแข็งแกร่งจริงครับผมนะกูตายครับผมแต่ไม่เป็นไรให้น้องเขาจัดการเรียบร้อยฮะเท่านี้เราก็ไปที่โลก3ได้แล้วครับผมทำ quest กันเข้ามาคุยกับแอดมินครับผมแล้วเราก็ไปสู้กับบอสลินดาที่นี่เลยครับผมมาดูกันว่าขาดำของเราจะจัดการบอสตัวนี้ได้หรือเปล่าครับแต่บอกได้คำเดียวครับผมว่าพวกนี้ไม่ขนามือกูเลยสักตัวดูบูปาผาเบียไปเลยครับผมนี่เป็นไง เลือดหายไปเป็นครึ่งกูบอกเลยเมื่อไหร่จะเข้า cutscene สักทีครับพี่เดี๋ยวกูตายโอเคเรียบร้อยฮะเท่านี้เราก็ไปโลก3ได้แล้วท่านผู้ชมครับแล้วก็ประกาศผู้โชคดีที่ได้ไอดีนี้เลยละกันนะครับนะสำหรับน้องคนนี้เลยนะครับสามารถมาติดต่อรับรางวัลได้เลยนะครับใน Discord MAOKUMA นั่นเองนะครับทักผมมาได้เลยนะฮะแค่โชว์ว่าเป็นเจ้าของช่องจริงๆก็เอาไอดีนี้ไปได้เลยนะจ๊ะโอเคใครอยากร่วมสนุกแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับว่าครั้งต่อไปเนี่ยอยากให้ทำผลอะไรหรือว่าดาบอะไรหรือหมัดอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเท่านี้เองฮะเราก็ไปโลกที่3ได้แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่โลกที่3กันครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับภารกิจการฟาร์มนะครับนะขาดำซันจิทั้งเวอร์ชัน1และเวอร์ชันที่2นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเหมือนเดิมใครอยากแต่งตัวเป็นซันจินะครับไปได้เลยที่แบบอนิเมะดีไซน์นะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่กับการฟาร์มครั้งหน้าไปเลยครับบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป